สวัสดีสาวกน้องเหมียวซิ่ง ORA Good Cat รุ่นแรกที่ผลิตในไทยนะครับ เปิดราคามาแบบสุดเร้าใจ รูปทรงโฉบเฉี่ยวไม่ซ้ำใคร Wireless Charger ห้าสิบ วัตต์ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ปลอดภัยทุกสถานการณ์ ระบบจ่ายกระแสไฟ วี ทู แอล สามพันสามร้อย วัตต์
มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษ
ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดห้า เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่สิบแปด งวด
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทุนประกันคุ้มครองรถไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟรี GWM Home Charger พร้อมติดตั้ง
ฟรีค่าบำรุงรักษาไปเลย ห้า ปี
ฟรีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง
ฟรีระบบอินเทอร์เน็ตและระบบสั่งการ สาม ปี
สวยคุ้มประหยัด
น้องเหมียว ORA Good Cat
ต้องเข้ามาจองกันเยอะๆนะคะ